วางยาผมเหรอ
ให้ยาดาเล่า ยาดาจะวางยาเขาเพราะอะไร
พี่วางยาอะไรผม
ยาดา
พี่วางยาอะไรผม
แค่คิดเฉยๆยังไม่ได้วาง
อ๋อ ยังไม่ทันลงมืออะดิ
ก็นางแบบโซนน่ะ energy ฤทธิ์มันเยอะ เด็กคนนี้ฤทธิ์มันเยอะเกินหนูก็เลยแบบ เราจะทำยังไงที่จะกดเขาลงมาได้หนูก็แอบคิดว่าหรือเราหยอดยานอนหลับ หรือขวดน้ำที่แปะชื่อไมกี้เราจะลองแบบเอ๊ะสักหนึ่งหยดอะไรอย่างงี้ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อะไรนะ แหมผมก็ว่าบางวันผมงงแปลกๆวันนี้พี่หยอดผมปะเนี่ย
ไม่ คือเราสองคนไม่ได้มองว่าแบบเราเป็นคู่จิ้นกันอันนี้เข้าใจผิดนะคะจริงๆแล้วเราหยุ่มกัน แต่เขาไปจิ้นกันเองหยุ่มก็คือหยุ่ม แต่ก็
character อะไรที่อยากเล่นคู่กันหลังจากนี้
นักวิทยาศาสตร์ช็อตกบ
แล้วหนูเล่นเป็นกบ
เป็นกบให้ผมช็อต
แม่ช่วยถามเขาทีว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเป็นกบหนูอยากรู้บอก
มันเท่นะทุกคนพี่เคยดูเรื่องแฟรงเกนสไตน์ไหมที่ลุก อย่างเงี้ย
ซ้อมไป
อันนี้ขั้วบวกขั้วลบ
หยุดหยุด พอให้จบอยู่เท่านี้ว้ายจบอยู่เท่านี้พอค่ะ
อีเวนต์คู่เราอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ครั้งแรก
อีเวนต์คู่อย่างเป็นทางการครั้งแรกงี้เหรอครับ
ใช
เป็นไงบ้างมีความตื่น่เต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะคือเป็นงานแรกที่แบบเราได้ออกคู่กันแล้วก็เป็นงานแรกที่แบบร้องเพลงเลย
ถูกต้อง
แล้วแฟนๆมาให้กำลังใจ
ใช่วันนี้มีคนมาให้กำลังใจแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
ใช่
แตกไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้โห
จริงเหรอคู่ห้างแตกเลยเหรอ
ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณจริงๆที่มาให้กำลังใจเราครับผมขอบคุณที่ชอบผลงานของเราและกันที่ชอบมาตั้งแต่ ผลงานเรื่องขวัญฤทัยอะเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังมาเจอกันอยู่ละครจบไปแล้วก็ยังไม่ลืมกันขอบคุณนะครับ
อย่างเมื่อคืนพอรู้ว่าแบบเอ้ย งานแรกของเราคิดไว้แบบไหนคิดว่าแบบเอ้ยงานจะเป็นยังไงแฟนๆจะเป็นยังไง
เราต้องพูดให้บัตร500ได้ยินด้วยบัตร500
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ต้องพูดให้บัตร 500ได้ยิน
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมฮะ
ไม่เออให้พี่ได้ยินด้วยลูก
ต้องดังอีกเขาบอกดังอีก
อ๋อต้องดังอีก
ได้
สวัสดีครับ
เออเยี่ยม
อ่ะความรู้สึกว่าแบบ พอรู้ว่าเฮ้ยเมื่อคืนนอนหลับไหมอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อคืนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าจะได้มาขึ้นโชว์ร้องเพลงด้วยคือแบบมัน ตื่นเต้นครับผมกลัว ร้องผิดเพราะผมเลือกเพลงละครมาด้วย
แล้วเป็นยังไงผ่านไหม
ผ่านครับผ่านแต่ไม่รู้ว่าผมพูดเองว่าผ่านไม่ได้ต้องให้ทุกๆคนผ่านไหมครับ
อาจารย์ดาฟัง
เราข้างเวทีเราได้ยินเสียงเขาร้องเพลงสดๆเป็นยังไงบ้าง
พี่เป็นไง
เขาร้องดี
เออ
ก็คือ
อ๋อ
นั่งอยู่ข้างกัน
เออ
ห้องแต่งตัว เราก็แบบ ใช่เสียงไมกี้เปล่าวะ
เออ
ก็คิดอยู่ แต่ก็แบบเออเสียงเขาร้องแบบดังมาก เป็นการแบบวอร์มเสียง สักพักหนึ่งหนูก็ว่าทำไมทีมหนูหันมองกันเลิ่กลั่ก นางโผล่หัวขึ้นมาจากห้องกั้น
อ๋ออ๋อตะโกนข้ามไปอย่างเงี้ยเหรอ
ผมอยากรู้ว่าเขาซ้อมหรือเปล่าอะไร
แบบ
อ๋อ
อย่างงี้ไง โผล่มาทักทายบ้าง
เราซ้อมไหม
<laughs>
ไม่ซ้อม
จริงๆภาพนี้มันมีในหัวเราไหมที่หลายคนมารอให้กำลังใจเราได้คำว่าห้างแตก
พี่ก่อนเลยครับพี่หลอน
ไม่มีเลยค่ะ คือไม่มีในหัวเลยว่าแบบวันนี้มันจะเป็นภาพที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่แฟนๆทุกคนมารอต้อนรับเรา แล้วก็เราได้มีงานอีเวนต์คู่กันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ EVEANDBOY เชิญพวกเราสองคนมาออกงานนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้วุ้นแปลภาษาไมกี้ก็เชิญหนูมาด้วยก็ได้ค่ะ งานคู่กัน งานคู่กัน
เอาเป็นล่ามให้เหรอเป็นล่าม
เป็นล่าม
อ่า
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องมีล่ามอ่ะ
อ่ะอย่างไมกี้อ่ะคุณสองสักกับเราเป็นไงบ้างภาพนี้ในหัว
ก็อยู่บนเวทีผมก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ บางทีก็อาจจะพูดกระตุกกระตักกระตัก
อ่า
แต่เวลาเห็นหนูในโซเชียลหนูพูดแบบชัดเจนพูดเก่งมากเลยนะ
ครับผม <laughs> วันนี้ตื่นเต้นครับ
แต่วน
วันนี้ตื่นเต้น
อ๋อแล้ววิธีดับตื่นเต้นทำไงคะ
วิธีดับตื่นเต้นแล้วครับผม หายใจเข้าลึกๆครับ
แล้วมันทำได้ไหมหรือว่ามันแค่เป็นทฤษฎีอย่างเดียวหายใจเข้าลึกๆอ่า
ก็ได้แค่ทฤษฎีอะ heart rate ก็ยังเท่าเดิม
จริงๆมีคุยกับพี่อาดาไหมว่าความประสบความสำเร็จของเราเราทำให้คนรักเราได้ขนาดนั้น
โอ้โหเราคุยกันตลอดว่าแบบหลังจากผลงานละครเราจบไปมัน overwhelming มากๆ มันเกินคาดของเราเราลอง มีรอบหนึ่งที่เราแบบพูดกันว่าลองนึกย้อนไปถึงตอนที่เราปิดกล้องอะ
โอ
นะ moment ตอนนั้นอะทุกครั้งที่นึกกลับไปมันแบบมันกินใจมากๆ
้
เพราะว่าเราปิดกล้องแบบ ตอนนั้นเรายังผมเองยังไม่มีผลงานละครยังไม่แบบไม่ได้เป็นที่แบบ ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอมาวันนี้มันเกินคาดมากๆ มันรู้สึก ทุกความรู้สึก ที่มันสามารถรู้สึกได้ไปในทางที่ดีมันรู้สึกหมดเลยอะครับ มันตื้นตันมากๆครับผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับผมที่ชอบผลงานครับ
แต่พรุ่งนี้ก็มีงาน
ยาดาคะเราเห็นเขามาตั้งแต่
ยา ดาเป็นยังไงอ่ะ ยาดารู้สึกไงบ้างพอคุยกันพอคนมาเชียร์เราเยอะอ่ะเราคุยกับน้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ร้องห่มร้องไห้กันเลยทั้งสองคน เพราะว่าเหมือนเรารู้ว่าแบบไมกี้เขาก็ตั้งใจมากกับงานนี้เขาก็แบบเสียน้ำตาไปเยอะตอนที่ถ่ายทำอะไรเงี้ยตัวหนูเองก็ตั้งใจเหมือนกัน แล้วก็ทุ่มเทให้กับงานนี้แล้วพอ feedback มันออกมาดีเกินคาด อย่างที่บอกว่าภาพนี้มันไม่ได้อยู่ในหัวเรา เราสองคนก็คือเสียน้ำตากันไปหลายรอบอะค่ะ
อ่ะแล้วใครซับใครอ่ะใครร้องเยอะกว่ากัน
แล้ว ฮะ ก็ซับกันเองสิคะ
อ่า
เออ
ร้องไห้เพราะความดีใจตื้นตันหรือว่าปิติ
โอ้ ร้องไห้เพราะความดีใจ
ใช่ครับ
ตื้นตันที่แบบ feedback มันมาเกินคาด แล้วก็สิ่งที่พวกเราทำมามันมีคนเห็นคุณค่าเรา มันมีคนรักในความเป็นเรา รักความเป็นญดา รักความเป็นไมกี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เห็นตั้งแต่วันแรกแล้วว่าแบบเขาแบบมีคนรักแน่นอน
เจอจลาดอย่างนี้เหรอ
เจอจารา
ไม่แต่ตอนนี้น้องน้ำตาคลอแล้วนะดูหน้าดูน้องน้ำตา
อ๋อน้ำตาคลอทำไม
เนี่ยแล้วพอเวลาเรานึกย้อนไปถึงตอนนั้น moment นั้นมันจริง
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
ๆนะ
ใช่ไงก็พี่บอกว่า
จริงแหละ
เฮ้ยอันนี้พูดจริง ๆ เลยคื
โอ้
<laughs> อแบบ มันเป็น moment ที่ดีมากๆครับผมแล้วพอได้มาเห็นวันเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้คือพี่ๆนักข่าวแบบยิงคำถามมาบางทีเรามองข้ามไปนะบางจุดอะแล้วพอเรามารู้สึกกับมันจริง
ฮึบฮึบ
ๆอะ
ฮึบฮึบฮึบหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่พอ
แล้ววันนี้
มันรู้สึกดีจริงๆครับผม
หยุด
อ่ะน้ำตาคลอแล้ววันนี้มันมีความรู้สึกตื้นตันยังไงบ้างในใจอ่ะ
รู้สึกดีจริงๆตื้นตันอะมันรู้สึกขอบคุณมากๆเรา รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเอาจริงๆไหมมันมีเล็กๆนะแบบเราคู่ควรที่จะแบบได้รับความรักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
เราคู่ควร
ก็คง
เราคู่ควรแล้วห้ามร้อง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำขอบคุณ
เพราะว่าอย่าง ไมกี้เองที่ผ่านมาเจอมาเยอะ
ก็เสียน้ำตามาแล้วเหมือนกัน
มันไปเยอะพอวันเนี้ยมันเราคิดว่ามันแบบผลตอบแทนมันคุ้มไหมอะ
ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนเขาเต็มที่กับงานอยู่แล้วอย่างพี่ญดาก็เต็มที่กับงานมากๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างในเรื่องละครไม่ใช่แค่ขวัญฤทัยด้วยครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมเลยคือทุกคนแบบ เต็มที่มากจริงๆแล้วพอผลงานออกมาแล้วมีคนชื่นชอบมีคนแบบ รักมากขนาดนี้มันก็อดแบบ อดรู้สึก ดีใจอะไรแบบนี้ไม่เต็มมันอดไม่ได้อะครับ
ร้องไห้ครั้งล่าสุดด้วยความตื้นตันตอนไหน
ลองโอ้โห
ตอนลาตัวละครปะ
ตอนเนี้ยแหละ
จะบอกนะว่าวันนี้
ตอนลาตัวละครด้วยอันนั้นก็ร้องไห้เยอะมากครับ
ตอนเนี้ยแหละตอนเนี้ยแหละ
ตอนลาตัวละคร
แต่ตอนนี้ไม่เนาะไม่
ตอนนี้ไม่ครับหลังเวทีอาจจะครับ <laughs>
อย่างคำถามทั่วไปคือถามว่าพอเราเป็นคู่จิ้นดังแล้วชีวิตการใช้มันเปลี่ยนไปเยอะไหมอ่ะ
คือเราสองคนไม่ได้มองว่าแบบเราเป็นคู่จิ้นกันอันนี้เข้าใจผิดนะคะจริงๆแล้วเราหยุ่มกัน
อืม <laughs>
แต่เขาไปจิ้นกันเอง
อยู่
เป็น
แสดงว่า
คู่หยุ่มเหรอ
คู่หยุ
หลังฉากก็คือ
ม ก็คือหยุ่ม
อ๋อ
<laughs> แต่ก็
เพราะว่าเห็นในกองว่ายาดาจะวางยาไมกี้ด้วย เรารู้ไหมใช่อ่ะยาดาเล่ายาดาจะวางยาเขาเพราะอะไร
วางยาผมเหรอ พี่วางยาอะไรผม
อ่ะยาดาเล่า
ดูเสียงเขาดูเสียงเขา
ความในใจของเรามันละครมันจบไปแล้วป้าแจ๋วไม่อยู่แล้วเล่าเลย
พี่ วางยาอะไรผม
แค่คิดเฉยๆยังไม่ได้วาง
อ๋อ
ทำไมความคิดที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ยังไม่ทันลงมืออะดิ
คิดว่าอะไรเล่า
อ่ะยาดาเล่าทำไมเพราะอะไร
ก็นางแบบโซนน่ะ energy ฤทธิ์มันเยอะ
อ่า
เด็กคนนี้ฤทธิ์มันเยอะเกินหนูก็เลยแบบ เราจะทำยังไงที่จะกดเขาลงมาได้หนูก็แอบคิดว่าหรือเราเหยาะยานอนหลับ หรือขวดน้ำที่แปะชื่อไมกี้เราจะลองแบบเอ๊ะสักหนึ่งหยดอะไรอย่างงี้
ฮะ
แล้วเราปราบเขาได้ไหมอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อะไรนะอะไรนะ
ล้อเล่น
ดูหน้าน้องตกใจแล้ว
ไม่
แหมผมก็ว่าบางวันผมง่วงแปลกๆวันนี้พี่หยอดผมปะเนี่ย
เออ
ไม่
แต่ว่าในละครจะมีได้ดูอีกไหมคะหลังจากนี้ในละคร
ในละครยังมีอีกครับผมและยังมีซีนเซอร์ไพรส์ที่รอทุกคนอยู่ครับ ละครขวัญฤทัยไม่จบแค่นี้แน่นอน ได้ชื่อว่าเป็นละครชุดอยู่แล้ว ช่อง 3เสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับผม
ใช่
ดาก็โอเคใช่ไหมเพราะว่าเราได้จูบแรกของเขา
อุ้ยเราขิงได้คน
ฮะ
เออใช่ไหมล่ะ
เราได้ขิงคนทั้งประเทศละ
พี่ เอาจริงๆไม่ใช่
ทำไมเราไม่คิดชัดล่ะทำไมเรา
ยาดาตกใจก็ไม่อีก
ทำไมยังไม่ใช่คือยาดาเขาบอกไม่ใช่ว่ะ
เป็นจูบแรกในละครในการทำงาน
อ่ะอันเนี้ยพีคกว่าแป๊บนึงไมกี้อันเนี้ยพีคไหม
อพีกว่าอีกเหรอ
พีคกว่าและจูบแรกในชีวิตจริงมันยังไงอ่ะ
ยาดา
เดี๋ยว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 
ยาดาถามเหรอ
เธอพูดเองเธอพูดเอง
ยาดา
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เธอพูดเอง เธอพูดเองเธอพูดเอง
ไม่ใช่ทุกคนมันคือแบบจูบครั้งแรกในละครใน character ของฉัตรเกล้าอะไรอย่างนี้ไง
ก็ใช่ไงแล้วจูบแรกในชีวิตจริงเป็นยังไง
<coughs> วันนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องถูกต้องถูกต้อง
ไม่แต่ว่าจูบสุดท้ายตอนจบมันไม่ได้จูบนี่จมูกไปชนเขานี่เห็นในทวิตเตอร์แคปป่ะ
อะไรนะครับ
จมูกใครไปชน
ไมกี้อ่ะเดี๋ยวก็เอานิ้วมาจิ้มในจมูกหนูบ้างล่ะ เดี๋ยวก็จมูกชนตาชนปาก
มันเป็นซีนหลับตาหรือเปล่าครับ
ที่
เพราะ
เอาเหรอ
หลับตาใช่
ถ้าหลับตาอาจจะเกิดขึ้นได้ครับผม
หลับตาหลับตา
ไม่ รู้มาร์คครับไม่รู้มาร์ค
ยังไม่จบ
แล้วเขา
พี่ถามเรื่องหนึ่งเรื่องงานนาฏราช
ครับผม
น้องเราสร้างตำนาน
อีกแล้วครับ
เป็นลูกรักของตากล้อง
อ๋อ
ถ่ายรูปไม่หยุดเป็นยังไงบ้างไอ้รู้สึกไงบ้าง
ใช่
ทำไมเรารู้มุมทุกมุมเลยว่ากล้องมาเรา
เราเห็นแล้วเรา
ผมเป็นนักล่าไฟแดงครับ เวลาผมเห็นกล้องนี่ไฟแดงกระพริบกระพริบอยู่นี่ผม
เนี่ย
หยิบหมดหยิบหมด เก็บ
อ่ะขอหนึ่งช็อตไปได้ยังไง ใช่
อันนี้หลายกล้องไงครับ
อะไรวะ
หลายกล้อง
งงงงง
ทำไมต้องกัดปากอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เผลอกัดปากเหรอครับ ไม่รู้ตัวเลย
สรุปเราขายอะไรอ่ะเราเป็นพระเอกขายอะไรอ่ะ
เราขายแล้วขายหล่อขาย
ขายผลงานครับ
อ๋อ จริงเหรอที่ผ่านมาขายผลงาน
ขายผลงานครับผม
เป็นที่ประจักษ์มาก
ผมจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ถูก
หลายคนก็ถามว่าพอหลังจากนี้จะแบบได้เห็นกลับมาเล่น
หมายถึงละครเรื่องต่อไปที่ไม่ใช่ชุดเนี่ยเขาอยากให้เรามาคู่กันอีกมันจะมีโอกาส
จะกลับมาเล่น
ก็ดีใจครับผมดีใจที่หลาย ๆ คนมองเห็น character ของเราเคมีของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ว่าไงบ้าง โยนแล้ว
อยากให้มีเหมือนกันค่ะก็รออยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็คือจ้างงานคู่ได้เลย
เออ
ถ้าอยากเห็นเราสองคนแบบ นี่ไงเขาอยากเห็น
เขาอยากเห็นเขาอยากเห็น
ไม่ใช่เขากรีดคนบนเวที
อ๋อเหรอ ก็บอกไปว่าถ้าอยากเห็นเราสองคนคู่กันอีกก็จ้างงานคู่ได้เลย
ได้เลยครับผมถ้าเกิดว่ามี character ไหนเหมาะสมกับเราหรือว่ามีงานไหนเหมาะสมกับพวกเราสองคนก็ คิวว่างนะครับ
character อะไรที่อยากเล่นคู่กันหลังจากนี้
นักวิทยาศาสตร์ช็อตกบ
หนู แล้วหนูเล่นเป็นกบ
อะไรนะ
เป็นกบ
เป็นกบ
เป็นกบให้ผมช็อต
ทำไมอ่ะ
ยาดาเป็นกบเราเป็นนักวิทยาศาสตร์
แม่ช่วยถามเขาทีว่าเหตุผลอะไรทำไมหนูต้องเป็นกบหนูอยากรู้บอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเท่นะทุกคนพี่เคยดูเรื่องแฟรงเกนสไตน์ไหมที่ลุงอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องถามเขาด้วย
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นยาดาเล่นละครมานานยาดา test เป็นกบให้พี่ดี acting เป็นกบ เพราะเขาจะช็อตเราไง
ฮะ มันต้องมีนักวิทยาศาสตร์ช็อตด้วยอะสิ
ได้เริ่มจากอ่ะแคทบทนี้เป็นกบ
แล้วแก
ให้ผมเป็นกบเหรอ
อ่ะเรา
เราต้องลองก่อนเราต้องก่อน
ยังไงนะ
ไมกี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วพี่ญดาเป็นกบเราลองช็อตกันหน่อยเร็วอ่ะ5 4 3 2ไป
Action
อันนี้ขั้วบวกขั้วลบ
หยุดหยุด พอให้จบอยู่เท่านี้ว้ายจบอยู่เท่านี้พอค่ะ
ไม่ไมกี้ รบกวนอันนี้หน่อยไกลๆก็ได้
โอ้ย
อันนี้เฟซบุ๊กหนูปะ
คืออะไรอ่ะ
แชร์อะ
ใช่ครับ
แล้วหนูลืม account จริงปะ
ผมไม่ได้ลืม account คือ Facebook อันนี้มันคือ Facebook ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นี่แหละ
จริง
แต่แค่ผมเปลี่ยน bio แล้ว
ไม่แต่ว่าสโลแกนอะถึงไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอ
ใช่ครับถึงไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอ ก็ครับผมเอง
เราลองพูดประโยคนี้ที่เป็นไมกี้ในแบบนี้ให้ฟังพี่อยากรู้
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เตรียมอัดแล้ว
ถึงไม่เฟี้ยวแต่ก็เฉี่ยวใจเธอ
อ่ะไมกี้พูดพี่เตรียมอัดแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับผมไมกี้ครับถึงไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอ
เราพูดประโยคนี้ใส่พี่ญดาดิ
ถึงผมจะไม่เฟี้ยว
ญาดาหันมาสนใจหน่อยสิ
แต่เฉี่ยวใจเธอ
ชอบตรงที่ญดาพูดเรื่องมันเยอะมากอ่ะ พูดเรื่องมันเยอะมาก
เอาจริงๆบางไอเนี้ยมันผมทำมาสำหรับแบบ
ใช่
เป็น MV สั้น ใช่คือไม่ใช่เป็นเบลกับผมหรอกคืออันนี้เขาไปแคปมาจาก YouTube ที่ผมแบบแสดงเป็น MV เป็นเพื่อการแสดงครับทุกคน เพื่อการแสดงครับ ขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ตก่อนลูก
ครับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ